การจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลขององค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์ตามโครงการรณรงค์ลดขยะจากแหล่งกำเนิด ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้มีการคัดแยกขยะจากครัวเรือน ตามหลักการบริหารจัดการขยะโดยองค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์ภายใต้การนำของนายวิโรจน์ จันหุนี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์เริ่มดำเนินการลงพื้นที่ให้ความรู้แก่ประชาชน ณ หอประชุมหมู่บ้านครอบคลุมทั้งหกหมู่บ้าน ให้ประชาชนมีการคัดแยกขยะประเภทต่างๆ ส่งเสริมเชิญชวนให้เข้าร่วมกิจกรรมธนาคารขยะรีไซเคิลขององค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์ซึ่งการบริหารจัดการขยะมีการดำเนินงานครอบคลุมทุกกระบวนการโดยการสร้างมูลค่าขยะรีไซเคิลและให้บริการจัดเก็บขนขยะทั่วไปในเขตพื้นที่ทั้งหกหมู่บ้าน ซึ่งแรกเริ่มเดิมที ธนาคารขยะรีไซเคิลมีสมาชิกจำนวน สามสิบห้า คน เปิดทำการเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์เปิดบริการรับซื้อขยะรีไซเคิลทุกวันพฤหัสบดี สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตั้งแต่เวลา แปดจุดสามศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลควนหนองหงส์จะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าราคาท้องตลาดทั่วไป เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้ประชาชนหันมาคัดแยกขยะในครัวเรือนมากยิ่งขึ้น